อีกประการหนึ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตหนองคาย อาตมากับผมพระครูภาวนาโพธิวิสุทธิ์ ก็มีส่วนในการที่จะได้ร่วม ส่งเสริมในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของวิชาการ อีกทั้งมีครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ซึ่งเป็น บุคลากร ส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ทั้ง4จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ และ จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีครูพระสอนศีลธรรมอยู่944รูป ในเขตพื้นที่ ภาค 8ของคณะสงฆ์ด้วย เป็นการเชื่อมโยงเป็นการ บริการวิชาการอีกทางหนึ่ง ให้กับนักเรียนนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นระดับของสปป สพม ในระดับอุดมศึกษาอาชีวศึกษา ก็มีครูพระสอนศีลธรรม เข้าไปสอนให้คำแนะนำในการเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน บูรณาการ ประยุกต์เอามวลประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจทักษะ วิธีการต่างๆเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขฉะนั้นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตหนองคาย เป็นสถานที่ศึกษาในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ซึ่งผลิตบัณฑิต นิสิตที่จบไปแล้ว ได้รับการยกย่อง ได้รับการสรรเสริญ มีมวลประสบการณ์เพื่อที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติหรือว่านำไปเผยแผ่ให้ สังคม ชาวไทยหรือแม้แต่ต่างประเทศได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาในทางพุทธศาสนาฉะนั้นก็ขออำนวยพรผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ได้ตระหนักว่าการศึกษา เป็นยาบำรุงสมองการศึกษาเป็นยาแก้โรคโง่ เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นก็ขออำนวยพรขออนุโมทนาบุญ